ความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นตอนขากลับจากต่างประเทศ ก็เดี๋ยวก็เชียร์เดี๋ยวก็ขู่ <laughs> คืออยากจะนำเสนอข้อมูลให้รอบด้านให้เพื่อนๆได้รู้ว่ามันมีอะไรที่เราจะต้องเจอหรือเปล่าหลังจากที่ตอนนี้เรากำลังหาทางไปกันอยู่ใช่ไหมแล้วขากลับถ้าเกิดว่าโควิดยังเป็นแบบนี้อยู่ไทยยังจะปิดไม่ให้เข้าอยู่อีกเราอาจจะเจอความวุ่นวายอะไรบ้างอย่างเงี้ย ก็คือข่าวนี้เอามาจาก BBC News ภาคภาษาไทยนะก็เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอก็เขาบอกว่าเว็บไซต์จองเที่ยวบินของสถานทูตไทยในลอนดอนล่ม 8 ชั่วโมงหลังคนไทยแห่ซื้อตั๋วกลับบ้านคือประเทศอังกฤษเนี่ยเป็นประเทศยอดฮิตของคนไทยอยู่แล้วแต่ทำไมกลุ่มเราไม่ค่อยมีทีมอังกฤษเลยวะหรือมีแต่เขาไม่แสดงตัวสงสัยขอวีซ่าได้ก่อนแล้วไงไม่เคยมีปัญหาก็เลยไม่ได้มาร่วมกันลำบาก ก็คือให้ดูเล่นๆหน้าตาเว็บจองมันก็จะเป็นแบบนี้ลงทะเบียนกลับบ้านสำหรับคนไทยอันนี้นี่ของอังกฤษนะดูไฮโซนิดนึงของประเทศอื่นอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ลงทะเบียนคนไทยเสร็จแล้วเราก็กรอกข้อมูลปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้แล้วยังไงต่อไม่รู้แหละ จบก็ทีนี้ เว็บไซต์จองเที่ยวบินพิเศษกลับประเทศไทยของสถานทูตประจำกรุงลอนดอนจะต้องปิดปรับปรุงชั่วคราวแค่ไม่กี่นาทีหลังเปิดให้บริการเมื่อเวลา คือหมายถึงว่าพอเปิดปุ๊บตอน31กรกฎาคมโอ้เมื่อวานนี้เองนี่ ก็แป๊บเดียวก็ล่มแล้ว ปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้มีข้อความไปสอบถามจำนวนมากจากทางเพจของ Facebook ของสถานทูตไทยในลอนดอน มีคำชี้แจงมาว่าระบบล่าช้ามีผู้ใช้บริการจำนวนมาก สหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษเนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีคนไทยชอบไปมีคนไทยติดอยู่จำนวนมากด้วยสถานการณ์โควิดความต้องการมีมากกว่าจำนวนเที่ยวบินที่สถานทูตสามารถจัดหาให้ได้จนเกิดการร้องเรียนถึงกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรคือออฟก็ยังไม่รู้นะว่าคนที่จะกลับเนี่ยคือ แน่ๆแหละกลุ่มนักเรียนเนี่ยแน่ๆชอบไปเรียนกันจริงเลยที่อังกฤษเนี่ยใช่ไหมแล้วกลุ่มอื่นคืออะไรอ่ะกลุ่มแฟนฝรั่งเหมือนกันด้วยหรือเปล่าหรือว่ากลุ่มที่ไปทำงานหรือกลุ่มไหนอันนี้ออฟก็ยังไม่ค่อยรู้ละเอียดเท่าไหร่ใครรู้ช่วยบอกหน่อย ความพยายามล่าสุดก็ยังเรียกเสียงวิจารณ์จากคนไทยในต่างแดนที่มีความจำเป็นต้องเดินทางกลับบ้านเกิด ก็มีคนนึงก็บอกว่าโอ้โหพ่อป่วยหนักมากเลยมะเร็งระยะสุดท้ายขอให้ไปทันดูใจพ่อทีก็คือกลับมาเพราะความจำเป็นนั่นเอง ก็คือเป็นการโพสต์หลังจากที่สถานทูตได้ชี้แจงว่าตอนนี้ระบบล่ม นี่ก็มีคนมาโพสต์คนหนึ่งระบบล่มพยายามกดเป็น10รอบแล้วตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่เต็มไม่เป็นธรรมเลยคือเขาลงทะเบียนกันมาล่วงหน้าเป็นเดือนแล้วไงเหมือนสถานทูตเขาจะเปลี่ยนระบบลงทะเบียนใหม่แล้วกลายเป็นว่าไอ้ที่คนที่ลงไว้ล่วงหน้าปุ๊บเอ้า กลายเป็นต้องมาต่อคิวกันใหม่เลยอย่างเงี้ยคือเป็นความวุ่นวายของระบบราชการหรือเปล่า เอาก็ไม่ได้บอกนะว่าทุกประเทศจะต้องเป็นอย่างนี้นะบังเอิญว่าอังกฤษเนี่ยคนไทยเขาอยู่เยอะไง ใช่ไหมก็เลยวุ่นวายแต่ว่าประเทศที่คนอยู่ไม่เยอะก็อาจจะไม่วุ่นวายนะแต่ว่าเที่ยวบินที่จะกลับเนี่ยเอาก็ไม่รู้นะว่าเขาจะมีให้ทุกประเทศหรือเปล่า หรือว่าอย่างใครที่ประเทศที่คนไทยไม่ค่อยอยู่เนี่ยจะต้องระเห็จมากลับที่ประเทศยอดนิยมหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่รู้นะ คืออันนี้เขาของเดิมมันมีเดือนละ2เที่ยวบินอะที่จะกลับมานะแต่ว่าตอนนี้เขาจะเพิ่มเป็น3แล้วอะไรอังกฤษยังได้แค่3เที่ยวบินต่อเดือนเอง สถานการณ์เขาบอกว่าวันที่30กรกฎาคมเนี่ยสถานทูตไทยได้บอกทาง Facebook ว่าจะเปิดให้คนไทยในอังกฤษและไอร์แลนด์เดินทางกลับโดยเที่ยวบินพิเศษในเดือนสิงหา ก็คือเปิดลงทะเบียนวันที่31กรกฎาคม 9 นาฬิกาปรากฏว่าพอถึงเวลาปุ๊บหลายๆคนก็ไม่สามารถทำรายการได้ ก็มีคนนึงบอกว่ามาเที่ยวแล้วก็ตั้งครรภ์ได้34สัปดาห์แล้วหลังจากติดอยู่ที่นี่หลายเดือน 3-4 สัปดาห์ก็เกือบ9เดือนใช่ไหมแสดงว่าหลังจากที่ท้องไม่กี่เดือนก็มาคือ UK อ่ะเขาอยู่ได้6เดือนไงแสดงว่าอยู่เกือบจะเต็มโควต้าแล้วหรือเปล่า ปัญหาของเขาก็คือคนที่ท้องใกล้คลอดเนี่ยคือถ้าไม่ได้กลับบ้านจริงๆเนี่ยจะเอาตังค์ที่ไหนจ่ายค่าคลอดที่นี่แค่ค่าฝากครรภ์ตอนนี้ก็สาหัสแล้วเครียดมากๆก็มีคนหนึ่งที่อยู่ประเทศสกอตแลนด์ก็อยู่ทางเหนือของอังกฤษนะก็อยากจะกลับไปดูแลพี่ชายที่ล้มหัวฟาดพื้นปรากฏว่าตอนนี้พี่ชายเสียชีวิตแล้วแล้วก็ได้สละสิทธิ์ที่จะกลับไทยก็ถือว่าเป็นคนที่มีความจำเป็นแล้วก็เราต้องรู้นะว่าตรงนี้เขาบอกว่าเพิ่มเที่ยวบินที่กลับไทยเนี่ยจาก2เที่ยวบินต่อเดือนก็เป็น3เที่ยวบินใช่ไหมรวมแล้วมีที่นั่ง3เที่ยวบินรวมกันนะไม่ใช่เที่ยวละนะ650ที่ แต่ว่ามีคนกลับแจ้งจะกลับรู้สึกจะหลายพันอยู่เหมือนกันนะก็แสดงว่าถ้าเดือนละ650นี่ถ้าเราไปอยู่คิวท้ายๆนี่คงรออีกหลายเดือนเลย เขาบอกว่ารัฐบาลเองก็มีความพยายามนะที่จะเพิ่มจำนวนคนที่สามารถกลับมาได้เนี่ยจากช่วงเดือนเมษากลับมาได้ 3,000 คน ก็ตอนนี้พฤษภามิถุนากลับมาได้มากกว่า 10,000 คนทีนี้คือ ระบบอันเก่าอ่ะที่มีปัญหาเนี่ยคือเป็นการให้คนไปกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็ค่อยมาตามดูอีกทีนึงติดตามสอบถามเหรออ๋อแสดงว่าไม่ใช่อัตโนมัติเหรอก็เพราะว่าจะต้องมารอสอบถามสถานทูตอีกทีนึงว่าตัวเองได้ลำดับคิวที่เท่าไหร่ ไม่ใช่ว่ากรอกปุ๊บล็อกอินเข้าระบบดูอัตโนมัติคือต้องมารอถามสถานทูตเหรอว่าคิวลำดับที่เท่าไหร่สมมุติว่ารอกลับ 2,500 คนกลับได้เดือนละ650 คน ก็คือได้คิวที่ 2,499 อ้าวโอ้ ก็มีเสียงวิจารณ์ว่าระบบเก่าที่มีปัญหาแล้วเขาก็เปลี่ยนระบบใหม่ใช่ไหมเท่ากับว่าไอ้คิวที่ลงไปก่อนนั้นเนี่ยที่รอมาตั้งนานเนี่ยถือว่าเป็นโมฆะต้องไปแย่งกันลงทะเบียนใหม่อีกเอ้าทำไมสถานทูตไม่เรียงมาให้ก่อนว่าใครลงไปแล้วก็ไม่ต้องลงแล้วไงให้เฉพาะคนใหม่มาลงอย่างเงี้ยทำไมถึงไม่ทำ ก็เขาก็เล่าว่าเพื่อนของเขาได้คิวลำดับที่ 2,000 กว่า ก็มัน 2,500 คนนะ ได้ 2,000 กว่าจากการลงทะเบียนแบบเก่าและได้รับโทรศัพท์จากสถานทูตเพื่อประสานเรื่องเที่ยวบินกลับไทย ก็ทางสถานทูตเขาก็ให้เหตุผลว่าที่เปลี่ยนระบบการจองใหม่เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยมีคนแห่กันอยากจะกลับเยอะใช่ไหมแต่ปรากฏว่าไปมาบางคนก็ยกเลิกเพราะว่าทางสหราชอาณาจักรเริ่มคลายมาตรการล็อกดาวน์และต้องอยู่ทำงานอ๋อไปทำงานปะโท คือมันปนกันเขาบอกว่ามีคนไทยอยากกลับบ้านตอนนี้ราวๆ 2,000 ถึง 2,500 คน ฉะนั้นในจำนวนเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ไปทำงาน แล้วก็เป็นคนที่ไปเรียน ส่วนคนที่เป็นกลุ่มแฟนฝรั่งนี่ก็ไม่แน่ใจจะมีเยอะแค่ไหนอาจจะเป็นส่วนน้อยก็ได้มั้งเพราะว่าทำไมถึงอยากจะรีบกลับล่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้ก่อนนะ ที่ออฟพูดวันนี้คือไม่ได้มาขู่หรืออะไรแต่อย่างใดแต่ว่า เรามีอะไรเราก็มาเล่าสู่กันฟังว่าสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ว่าความขลุกขลักตอนที่เรากำลังจะกลับเนี่ยคืออะไรก็หวังแต่ว่าการที่ได้ไป90วันเนี่ยมันจะนานพอที่ขากลับก็จะไม่มีปัญหาแต่ก็เชื่อว่าถ้าตอนกลับเนี่ยมันยังมีปัญหาอยู่อย่างเช่นว่าเนี่ยต้องมาจองอย่างนี้แล้วก็รอเป็นเดือนใช่ไหมเราน่าจะเฉยๆนะขอให้สถานทูตไทยที่นั่นเนี่ยเขาออกใบคือเป็นหลักฐานนะอะไรสักอย่างนึงอ่ะที่ไปยืนยันกับตม.ที่ประเทศนั้นเพื่อขอขยายเวลาได้ถ้าใครยังไม่รีบนะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอได้นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ